บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัส สำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆ ถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่ง เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านอีกสองด้าน แล้วสามเหลี่ยมรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยมจากความยาวของด้านที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ จงหาว่ารูปสามเหลี่ยมที่สร้างได้นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ข้อ 1 นะคะ A 11 หน่วย B 60 หน่วย C 61 หน่วยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาความยาวของด้านแต่ละด้านนะคะ มายกกำลังสองนะคะเริ่มจาก A ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ 11 ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 121 นะคะ ต่อไปค่ะ ดู B ค่ะ B ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ 60 ยกกำลังสองเท่ากับ 3,600 นะคะ ต่อไปค่ะ C ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเป็น 61 ยกกำลังสองเท่ากับ 3,721 นะคะ ทีนี้ในการที่เราจะหาว่าควรจะเอาด้านไหนมาบวกกันนะคะ เราก็จะเอาด้านที่มีค่าน้อยนะคะ 2 ด้านมาบวกกันแล้ว ดูว่ามันจะเท่ากับค่าที่มากที่สุดหรือไม่ อย่างข้อนี้นะคะค่าที่มากที่สุดนะคะ หรือความยาวที่มากที่สุดคือ 61 ใช่ไหมคะ 61 ยกกำลังสองก็ย่อมมีค่ามากที่สุดนะคะ ดังนั้นเราจะตรวจสอบโดยใช้ a กำลังสองนะคะ บวกกับ b ยกกำลังสองค่ะ a กำลังสองนะคะ บวกกับ b กำลังสองก็จะได้เป็น 121 บวกกับ 3,600 นะคะ มีค่าเท่ากับ 3,721 จะสังเกตว่าผลบวกของ a กำลังสองกับ b กำลังสองนะคะ จะมีค่าเท่ากับค่า c ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะสรุปได้ว่า c กำลังสองนะคะ จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ถ้าเป็นเช่นนี้นะคะ สามเหลี่ยมที่เราสร้างโดยมีความยาวด้านเป็น 11 หน่วย 60 หน่วย แล้วก็ 61 หน่วยนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ให้ D 20 หน่วยนะคะ E 10 หน่วย แล้วก็ F 12 หน่วยนะคะ เริ่มต้นค่ะ หา D ยกกำลังสองค่ะ D กำลังสองนะคะ ก็คือ 20 ยกกำลังสองเท่ากับ 400 E ยกกำลังสองก็เป็น 10 ยกกำลังสองเท่ากับ 100 นะคะ F ยกกำลังสองนะคะ ก็เป็น 12 ยกกำลังสองเท่ากับ 144 นะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวที่ยกกำลังสองมากที่สุด หรือด้านที่มีความยาวมากที่สุดคือค่า d ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะมาพิจารณา 2 ด้านที่มีค่าน้อยกว่านะคะ ก็คือ e กับ f นะคะ สังเกตนะคะ e ยกกำลังสองนะคะ กับ f ยกกำลังสองนะคะ เอามาบวกกันนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 244 สังเกตว่า e กำลังสองบวกกับ f ยกกำลังสองนะคะ มีค่าไม่เท่ากับ d ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นนะคะ สามเหลี่ยมที่สร้างนี้นะคะจะไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ p เท่ากับ 0.6 หน่วย q เท่ากับ 1.2 หน่วย r เท่ากับ 1.4 หน่วยนะคะวิธีตรวจสอบนะคะ นักเรียนก็หา p ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็น 0.6 ยกกำลังสองเท่ากับ 0.36 นะคะ ต่อไปค่ะ q ยกกำลังสองนะคะ ก็ได้เป็น 1.2 ยกกำลังสองเท่ากับ 1.44 นะคะ ต่อไปค่ะ r ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเป็น 1.4 ยกกำลังสองเท่ากับ 1.96 นะคะ จะสังเกตนะคะว่าด้านที่ยาวที่สุดของเราคือ r ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะตรวจสอบนะคะว่า p ยกกำลังสองบวก q ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ r ยกกำลังสองหรือไม่นะคะ p ยกกำลังสองบวก q ยกกำลังสองนะคะ ก็เป็น 0.36 บวกกับ 1.44 นะคะ เท่ากับ 1.80 จะสังเกตได้ว่า 1.80 กับ 1.96 นะคะ มีค่าไม่เท่ากันนะคะ นั่นคือ r กำลังสองนะคะจะไม่เท่ากับ p กำลังสองบวก q ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยมที่สร้างขึ้นนี้นะคะ ก็ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ x เท่ากับ 0.5 หน่วย y เท่ากับ 1.3 หน่วย z เท่ากับ 1.2 หน่วยนะคะวิธีทำนะคะ เราก็หาค่า x ยกกำลังสองนะคะ x ยกกำลังสองเท่ากับ 0.5 ยกกำลังสองเท่ากับ 0.25 นะคะ ต่อไปค่ะ y ยกกำลังสองก็จะได้เป็น 1.3 ยกกำลังสองเท่ากับ 1.69 ต่อไปนะคะ z กำลังสองค่ะ ก็จะเป็น 1.2 ยกกำลังสองเท่ากับ 1.44 สังเกตนะคะ ข้อนี้ด้านที่ยาวที่สุดของเราคือ y ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะพิจารณา x กำลังสองบวกกับ z ยกกำลังสองนะคะ ว่าจะเท่ากับ y ยกกำลังสองหรือไม่นะคะ x ยกกำลังสองบวกกับ z ยกกำลังสองก็จะเป็น 0.25 บวกกับ 1.44 นะคะ เท่ากับ 1.69 สังเกตนะคะว่า y ยกกำลังสองกับ x กำลังสองบวก z ยกกำลังสองนี้จะมีค่าเท่ากันนะคะดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ